คลิปนี้นะครับจะมา อธิบายเกี่ยวกับกรณีรถยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ กรณีที่ ไดสตาร์ททำงานนะครับ มีเสียงสตาร์ท ของไดนะครับปกติ แต่เครื่องยนต์ไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเช็คนะครับก็คือเช็ค ว่าน้ำมัน มาหรือเปล่านะครับ ก็คือเช็คตรงนี้นะครับเป็นสายน้ำมันนะครับ ถอดสายน้ำมันออกนะครับ แล้วก็เช็คดูบิดกุญแจที่ตำแหน่ง on นะครับ ดูว่าน้ำมันมา ดูว่าน้ำมัน มาหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำมันยังปกติไหลปกติก็คือปั๊มติ๊ก ทำงานนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับก็คือเช็คปั๊มติ๊กนะครับ ถ้ารถยนต์สตาร์ท มีเสียงไดสตาร์ทปกติ แต่รถไม่ติดนะครับ ครับหลังจากเช็คน้ำมันแล้วนะครับ น้ำมันมาแล้วครับ ก็ถ้ายังไม่ น้ำมันมา แล้วแต่ยังสตาร์ทไม่ติด กรณีที่สองก็คือเช็คคอยจุดระเบิดนะครับ เช็คว่าไฟมาคอยจุดระเบิดหรือไม่นะครับ แล้วก็ ถ้าไฟยังมาคอยจุดระเบิดอยู่เราก็เช็คหัวเทียนนะครับ ว่าหัวเทียนเสียหรือเปล่า หัวเทียนใช้งานมานาน จน spark ไม่ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าหากไฟไม่มาคอยจุดระเบิดนะครับ ให้มาเช็คที่ฟิวส์นะครับ ของ Honda Civic FB ฟิวส์นะครับ จะเป็นหมายเลข จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ฟิวส์สิบห้า แอมป์ นะครับ เป็นฟิวส์ของคอยจุดระเบิดนะครับ แล้วก็มีกรองอากาศนะครับ ถ้าต้องเปิดดูกรองอากาศ ถ้าตันมากๆนะครับ ไม่เคยเป่าเลยอย่างเงี้ยครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็ เป็นสาเหตุที่อากาศผ่านไม่ได้นะครับ ทำให้สตาร์ทไม่ติดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ถ้าสกปรกมากก็ ส่งผลด้วยเหมือนกันนะครับ กรณีรถสตาร์ทไม่ติดแต่ไดสตาร์ททำงานนะครับ ถ้าหากว่า มีไดสตาร์ททำงานนะครับ แต่ทำงานดังเสียงดังแตกๆๆเบาๆนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อ่อน ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือไม่ก็เอาไปชาร์จนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็จะมี ฟิวส์สตาร์ทนะครับ กรณีนี้กรณีนี้เกิดขึ้นยากนะครับ ฟิวส์สตาร์ท ฟิวส์สตาร์ทจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ต้องไปดูคู่มือนะครับว่าอันไหนคือฟิวส์สตาร์ท กรณีนี้รีเลย์สตาร์ทนะครับ กรณีนี้ก็เกิดขึ้นยากเหมือนกันครับ เช็คมาทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากเช็คคอยล์เช็คหัวเทียน เช็คน้ำมัน เช็ค เช็คกรองอากาศนะครับ เช็คลิ้นปีกผีเสื้อ ถ้ายังไม่ติดอยู่ อ๋อ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราต้องเช็คนะครับ ก็คือต้องเช็คหัวฉีดด้วยนะครับ เช็คหัวฉีด หัวฉีดจะอยู่ตรงนี้นะครับ หัวฉีดมีสี่หัวนะครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าหัวฉีดของเราทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ถ้ายังสตาร์ทไม่ติด ก็ไปเช็คฟิวส์ เช็คฟิวส์แล้วยังสตาร์ทไม่ติดอีก ก็ ก็ต้องไปเช็คกำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ กำลังอัดของเครื่องยนต์ ก็ต้องถอดคอยล์จุดระเบิด ถอดหัวเทียนออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเครื่องวัดกำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ ถ้ากำลังอัดของเครื่องยนต์ไม่ได้ ไม่ขึ้น กำลังอัดไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าต้องเปิดฝาดูวาล์วนะครับ วาล์วรั่วหรือเปล่านะครับ ฝาลูกสูบปกติดีหรือไม่นะครับ ต้องเปิดดูนะครับ